ของผมนี่จะเป็นแบบ <coughs> ที่สมัยตอนเด็กๆเลยนะฮะจะมีแบบโยเรมาจากญี่ปุ่นนะอันเนี้ยรู้เปล่าที่ญาติผม
อย่างสีเหลืองโยเลไม่เอานะ
ไม่ใช่โยเลเลยคือเป็นแบบเมื่อก่อนคือผมบ้านผมป่วยเนี่ยจะมีแบบญาติมาแล้วก็แบบนั่งฉายแสงอย่างนี้เลยไม่รู้เรียกลัทธิหรือเปล่านะยิ่งใหญ่มากไม่ว่าจะป่วยจะสอบจะอะไรนะครับมานั่งมานั่งแล้วเขาก็นั่งแล้วก็ท่องแล้วก็โยเลคุณได้รับแสงเพื่อส่งพรต่ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่รู้แต่ว่าของของญี่ปุ่นเหมือนกันลอง search โยเลโยเล
ฝ่ามือก็มีแต่ฝ่ามือยูไล
search ดิ
ฝ่ามือโยเล
ก็อยู่ไรเปล่ามึงดูหนังเกรดบีป่ะเนี่ย
โยเล โยเลจริงๆหรือคุณ search ก่อนมีปะวะเนี่ยมันเป็นอันเนี้ยเนี่ยอันนี้ผมจำได้
อ๋อโอเคผมรู้แล้วญี่ปุ่นก็เรียกว่าโจเล
โจเร
โจเล
โจเร
ซึ่งจริงๆโจเลโจเลมันหลายหลากหลายวิธีไอไอเรื่องแบบฝ่ามือยูไลนี่ผมไม่รู้เหมือนกันแต่คือมันมันคือการที่ทำให้ผีอะไปผุดไปเกิดหรือหรือเออ
อ๋
อ่
ใช่หรือหรือแบบทำ
อ
าเอานี่ครูรู้จริงเป็นไงล่ะ
เหมือนหรือหรือการขัดขัดเกลาวิญญาณให้มันบริสุทธิ์
อ่านี่ไงไม่ว่าจะป่วยหรือจะอะไรนี่เห็นไหม
อ๋อ กูว่าโยเลกับมันมานาน